同学们好 สวัสดีนะเด็กๆ ในคลิปการสอนครั้งนี้ เราใช้หนังสือเล่มนี้ในการเรียนนะคะ ถ้าใครยังไม่มี มาเอาที่โรงเรียน และทำแบบฝึกหัดย้อนหลังได้นะคะ同学们好，今天我们来学会话第五课。วันนี้เราจะมาเรียนบทสนทนาในบทที่ห้ากันนะคะ打开书第二十六页 เปิดหนังสือไปที่หน้าที่ ยี่สิบหก จะมีรูปภาพที่เกี่ยวกับสถานที่ต่างๆในบ้านของเรา我们来复习生词一遍 พวกเรามาทบทวนคำศัพท์กันอีกรอบนะคะ ฉูฝัง ฉูฝัง ห้องครัว เคอทิง เคอทิง ห้องรับแขก ว่อซื่อ ว่อซื่อ ห้องนอน ฮัวเหวียน ฮัวเหวียน สวนดอกไม้ เว่ยเซิงเจียน เว่ยเซิงเจียน ห้องน้ำ首先打开书第二十五页 ก่อนอื่นเปิดหนังสือไปที่หน้า ยี่สิบห้า ในรูปภาพเราจะเห็นมีเด็กสองคนกำลังคุยกันอยู่ เขาคุยอะไรกันอยู่นะ เปิดหนังสือไปที่หน้าที่ ยี่สิบห้า同学们跟老师读妈妈在哪里再读一遍妈妈在哪里แม่อยู่ที่ไหน妈妈在厨房妈妈在厨房แม่อยู่ที่ห้องครัว接下来我们来学会话เรามาเรียนบทสนทนากันนะคะ打开书第二十七页 เปิดหนังสือไปที่หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด妹妹在哪里น้องสาวอยู่ที่ไหน妹妹在花园น้องสาวอยู่ที่สวนดอกไม้ 妈妈在哪里แม่อยู่ที่ไหน 妈妈在客厅แม่อยู่ที่ห้องรับแขก 你在哪里เธออยู่ที่ไหน我在卫生间ฉันอยู่ที่ห้องน้ำ你在哪里เธออยู่ที่ไหน我在厨房ฉันอยู่ที่ห้องครัว你在哪里เธออยู่ที่ไหน我在卧室ฉันอยู่ที่ห้องนอน接下来我们来复习句子ทบทวนประโยค第一个句子，我在卫生间。我在卫生间ฉันอยู่ที่ห้องน้ำ第二个句子，我在厨房。我在厨房ฉันอยู่ที่ห้องครัว第三个句子，我在客厅。我在客厅ฉันอยู่ที่ห้องรับแขก第四个句子，我在花园。我在花园ฉันอยู่ที่สวนดอกไม้第五个句子，我在卧室。我在卧室ฉันอยู่ที่ห้องนอนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดในบทที่ห้า ในหน้าที่ ยี่สิบแปด และหน้าที่ ยี่สิบเก้า ให้เสร็จกันด้วยนะคะเด็กๆ 作业第十七次การบ้านครั้งที่สิบเจ็ด老师给你们涂一涂连一连การบ้านในวันนี้เป็นการโยงเส้นคำศัพท์กับรูปภาพ คำศัพท์ตัวที่หนึ่ง วัวเหวียนสวนดอกไม้ คำศัพท์ตัวที่สอง ว่อซื่อห้องนอน คำศัพท์ตัวที่สามฉูฝัง ห้องครัว คำศัพท์ตัวที่สี่ เคอทิง ห้องรับแขก เมื่อเด็กๆโยงเส้นคำศัพท์กับรูปภาพเสร็จแล้ว ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงามด้วยนะคะ บ๊ายบาย ใจเจียน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะเด็กๆ